ถามมาตอบไปกับ Immunelab เบต้ากลูแคนโดยดร.ปิยะ เสียงสุคนธ์ หัวหน้าทีมวิจัยและพัฒนา บริษัทรอยแลบอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เบต้ากลูแคนมีสายพันธุ์อะไรบ้าง
ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอตอบคำถามลูกค้าชาว Immunelab ทุกท่านนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายเลยว่าเบต้ากลูแคนที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยมันต่างกันยังไง มันมีกี่สายพันธุ์แล้วจริงๆเบต้ากลูแคนมันคืออะไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกัน ก่อนอื่นขออนุญาตอธิบายก่อนว่าเบต้ากลูแคนน่ะคืออะไร เราจะได้เข้าใจว่ามันมีสายพันธุ์อะไรบ้าง คำว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยก็คือกลูแคนจับกันด้วยพันธะเบต้าไอตัวกลูแคนเนี่ยมันก็คือกลูโคสครับแต่มันเป็นกลูโคสเชิงซ้อน ถ้าพูดตามหลักสารอาหารเนี่ยมันเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่ง แต่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยจริงๆเรากินกันอยู่ทั่วๆไปอยู่แล้ว โดยหลักการคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มไฟเบอร์หรือเป็นพวกพรีไบโอติก ไฟเบอร์พวกนี้เนี่ยเราสามารถสกัดได้จากแหล่งธรรมชาติ โดยหลักๆเนี่ยผมแบ่งเป็น 2 แหล่งละกัน แหล่งที่1เนี่ยจะเป็นแหล่งที่มาจากธัญพืชนะครับ ก็เช่นพวกข้าวโอ๊ต บาเล่ แล้วก็ลูกเดือย กลุ่มพวกนี้เนี่ยเวลาสกัดออกมาจะได้สายพันธุ์ 13/14 ตัวสายพันธุ์นี้เนี่ยไม่สามารถช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันได้นะครับ เนื่องจากไม่สามารถทำงานร่วมกับเม็ดเลือดขาว กลุ่มพวกนี้โดยหลักการเวลาไปใช้ในทางการแพทย์เนี่ยก็จะไปใช้ในเรื่องของชะลอน้ำตาล ชะลอไขมัน ก็เรื่องเกี่ยวกับของเบาหวานและก็คอเลสเตอรอลนะครับ สายพันธุ์ที่ 2 ที่เราสกัดได้เนี่ยจะสกัดจากพวกกลุ่มจุลชีพครับ กลุ่มจุลชีพก็คือพวก microorganism กลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นเห็ดราและก็ยีสต์ พวกนี้ก็จะเป็นตระกูลก็เรียกว่าสายพันธุ์ 13/16 คราวนี้ตระกูลพวกนี้เนี่ยจะทำงานร่วมกับเม็ดเลือดขาวได้ คราวนี้สายพันธุ์ที่มาจากเห็ดรายีสต์เนี่ยมันจะเป็นได้เป็น 13/16 เหมือนกันก็จริง จากในงานวิจัยเนี่ยจะค้นพบว่าเบต้ากลูแคนที่สกัดจากสายพันธุ์เห็ดเนี่ยจะได้ 13/16 ที่เป็นสายพันธุ์สั้นนะครับเรียกว่า short chain สายพันธุ์พวกนี้จะทำงานร่วมกับเม็ดเลือดขาวได้ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเวลาเราทานเพื่อไปเสริมภูมิคุ้มกันเนี่ยต้องทานปริมาณที่เยอะ ส่วนเบต้ากลูแคนที่สกัดจากผนังเซลล์ยีสต์เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ 13/16 ที่ยาวกว่าหรือเรียกว่า long chain กลุ่มพวกนี้จะสามารถทำงานร่วมกับเม็ดเลือดขาวได้ดีกว่า จึงสามารถส่งเสริมต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยได้ดีกว่าตระกูลเห็ด ดังนั้นถ้าจะกินเบต้ากลูแคนเนี่ย ในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย ต้องเลือกเบต้ากลูแคนที่สกัดจากยีสต์และเป็นสายพันธุ์ 13/16 นะครับ ขอบคุณครับ
หากมีข้อสงสัยสอบถามเราได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ เพราะเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงเท่ากับชีวิตที่สมบูรณ์